สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคน กลับมาพบกับคุณครูเบลล่าอีกครั้งในชั่วโมงเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ที่เรื่องภัยธรรมชาติค่ะ ภัยธรรมชาติที่เราจะเรียนสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวคืออะไร แผ่นดินไหวคือการสั่นสะเทือนของแผ่นดินณบริเวณใดบริเวณหนึ่งบนผิวโลก ต่อไปเรามาดูค่ะว่ามีสาเหตุจากอะไรบ้าง ต่อไปเรามาดูสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ การเกิดแผ่นดินไหวมันเกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ที่อาจจะเกิดจากการคดโค้งโก่งตัวอย่างฉับพลัน และเมื่อแผ่นเปลือกโลก ขาดออกจากกันมันจึงปล่อยพลังงานออกมาในรูปคลื่นแผ่นดินไหว อ่า นอกเหนือจากการ นอกเหนือจากการเกิดคลื่นแผ่นดินไหวแล้ว มันก็อาจจะเกิดจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อน อ่าเมื่อรอยเลื่อนเคลื่อนตัวจนจุดจุดหนึ่งแผ่นเปลือกโลกก็จะแยกออกจากกัน อ่าพอแยกออกจากกันมันก็ปล่อยพลังงาน พลังงานแผ่นดินไหวออกมา เราอยู่บนโลกก็รู้สึกถึงการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นอ่ะเรามาดูลักษณะรอยเลื่อนที่ ที่ที่เกิดขึ้นมีแบบไหนบ้างค่ะนักเรียน แบบแรกคือรอยเลื่อนแบบปกติ รอยเลื่อนแบบปกติก็คือ บริเวณใต้เปลือกโลกจะแยกออกมาเป็นสองส่วนแบบตามภาพอันนี้นะคะนักเรียน รอยรอยเลื่อนแบบที่สองคือรอยเลื่อนย้อน รอยเลื่อนย้อนก็จะเกิดลักษณะของการแยกของแผ่นดินตามภาพตามลูกศรตามลูกศรที่ขึ้นมาอันนี้นะคะนักเรียน เลื่อนออกมาแบบนี้ บริเวณตำแหน่งตรงนี้ก็จะเกิดแผ่นดินไหวยาวไปเลยค่ะต่อไป ต่อไป ลักษณะรอยเลื่อนแบบที่สามคือรอยเลื่อนแนวระดับก็คือ แผ่นเปลือกโลกสองแผ่นแยกเป็นสองส่วนแบบนี้นักเรียนไปทางนี้ชิ้นหนึ่งมาแยกมาทางนี้ชิ้นหนึ่งอ่าดูสามแบบคือลักษณะของรอยเลื่อนที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นค่ะ ต่อไปเรามาดูแนวทางในการปฏิบัติเมื่อเกิดแผ่นดินไหว ถ้าเกิดแผ่นดินไหวบริเวณที่เราอยู่นักเรียนจะมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไร อ่าข้อแรกนักเรียนถ้าเราอยู่ในอาคารสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือเมื่อมันเกิดแรงสั่นสะเทือนนักเรียนจะต้องหาที่ซ่อนที่ซ่อนของนักเรียนก็คือบริเวณใต้โต๊ะ ใต้เตียงคือมีอะไรมากำบังเรา ถ้าเกิดว่ามีสิ่งไหนที่มันหล่นทับมันก็จะไม่หล่นมาสู่ตัวเรามันก็จะหล่นบนโต๊ะเราก็หลบอยู่ใต้โต๊ะ อันนั้นคือในอาคาร ถ้า ในอาคารอีกนักเรียน ห้าม ตำแหน่งที่ห้ามคือห้ามอยู่ใกล้ประตู ห้ามอยู่แถวแถวหน้าต่าง ห้ามอยู่แถวแถวบริเวณที่มีกระจก เพราะเมื่อเกิดแผ่นดินไหว สิ่งเหล่านี้จะอันตรายกับตัวเรามาก กระจกอาจจะแตกแล้วอาจจะโดนเรา ประตูอาจจะมีสิ่งใดมาทับประตูทำให้เราหาทางออกไม่ได้ หน้าต่างก็เหมือนกัน บริเวณนี้ห้ามอยู่ กรณีที่สอง ถ้าเกิดแผ่นดินไหวในขณะที่เรากำลังขับรถอยู่ ให้นักเรียนจอดรถ แล้วก็รอให้แผ่นให้การสั่นสะเทือนหายไปแล้วค่อยไปต่อ ถ้าอยู่บนรถยนต์ ก็ให้จอดรถ แล้วก็อยู่ในรถนิ่งๆ เมื่อการสั่นสะเทือนจบลงก็ไปต่อได้ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องการเกิดแผ่นดินไหว ต่อไปก็มาถึงภาระงานค่ะ ภาระงานที่จะให้นักเรียนทำสัปดาห์นี้ก็คือ ให้นักเรียนจดแนวทางปฏิบัติแนวทางการปฏิบัติตนเมื่อเกิดแผ่นดินไหวในหนังสือหน้า สองร้อยเก้า เขียนลงสมุดแล้วถ่ายรูปส่งเข้ามาในอัลบั้มในไลน์ให้ถูกอัลบั้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ